นี่ก็อีกตัวหนึ่งนะครับ แกะกล่องของที่สั่งนะครับ จะเป็นอะไรนั้นเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้ที่ผมสั่งไปนี่จะเป็น ซี ดี แบบ external นะครับ เป็นแบบ ยู เอส บี นะครับ เพราะทุกวันนี้ ซี ดี ที่อยู่ในเครื่องคอมในโน้ตบุ๊กต่างๆนี้เขาจะไม่ทำมาแล้วนะครับ เขาจะตัดทิ้งไปแล้วนะครับ นานหลายปีแล้วนะครับว่าคือเหมือนคือประมาณว่าคนไม่ค่อยได้ใช้กันแล้วนะครับ ก็เลยตัดตัวนี้ออกไปเพราะเพื่อลดต้นทุนในการผลิตมาให้ทุกท่านได้ใช้กันนะครับ แล้วก็เครื่องมันจะได้บางลงนะครับถ้าเป็นโน้ตบุ๊กนะครับนี่ฮะก็จะมี ซีดีรอมนะครับ มีสายสองเส้นนะครับอยู่ข้างในแล้วก็สายเส้นหนึ่งเป็น ยู เอส บี สายเส้นหนึ่งเป็นสายสำหรับเสียบไฟนะครับ ตัวนี้ต้องใช้ไฟเลี้ยงข้างนอกนะครับ แต่ว่าใช้ไฟเลี้ยงจากหัวชาร์จมือถือได้นะครับ เพราะว่าเป็น ยู เอส บี นะครับห้าโวลต์นั่นแหละครับ อันนี้ทุกวันนี้ถ้าไปซื้อตามร้านคอมพิวเตอร์ทั่วๆไปนี่ห้าหกร้อยนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทุกวันจะมีทุกวันนี้จะมีขายไหมตัวนี้ไม่ถึงสองร้อยนะครับนะฮะทีนี้ก็ต้องมาดูกันนะครับว่ามันจะทำงานได้ดีไหมแล้วก็สามารถอ่านแผ่นอะไรได้มั่งนะครับ ตัวนี้หน้าเครื่องเขาเขียนไว้ว่าอ่านแผ่น ซี ดี ซี ดี อาร์ ดับเบิลยู ด้วยนะครับนะฮะข้างหน้ามีปุ่มใช้งานอยู่ปุ่มเดียวนะครับ แล้วก็หลอดไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะการทำงานนะครับ ถ้ากดปุ๊บก็จะเด้งออกมานะครับจะกดให้ดูนะครับ นี่ฮะ พอเราเสียบแหล่งจ่ายไฟเข้าไป ไฟสีเขียวจะกระพริบนะครับ กดปุ่มตรงกลางนี้มันก็จะเด้งออกมานะครับ ถาดมันเราก็ใส่แผ่นเข้าไปนะครับ การใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็ต้องไปเสียบทดสอบในคอมพิวเตอร์นะครับ ว่ามันสามารถอ่านแผ่นอะไรได้บ้างนะครับ